สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพาพามาปลูกต้นไม้นะคะ เมื่อวานไปบ้านญาติญาติมา <laughs> ขายล้อเลียนอ่ะ อ่า น้องใบบัวอ่ะทักทายท่านผู้ชมก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ วันนี้ใบบัวจะพามาปลูกต้นไม้นะคะ นี่ต้นสับปะรดสี บ้านเรายังไม่เคยมีเลย
จะไปรถทีไหน
บ้านเขาเยอะมาก บ้านเนี่ย
จะจะไปรถทีนั่นเหรอ
นี่ค่ะ คือต้นสับปะรดสี
ขอหยิบก่อนได้ไหม
นี่จ้า โอเค
หยิบได้
เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยนะคะเริ่มปลูกกันแล้วนะ
มันมี มันมีหนามตรงนี้ไหม
เอ้ย เริ่มเอาดินใส่กระถางกันก่อนนะคะ เด็กๆเด็กๆอยากไปโรงเรียนมากนี่หยุดโควิด
อะไรดีใจหมูหรือเปล่า
อ่า หยุดสถานการณ์โควิดหลายวันเห็นไหม วันนี้ใส่ชุดเด็กนักเรียนเลย อ้าว อ่ะ
ไม่ต้องใหญ่
ดินเราผสมแล้วนะ มันมีจะมี
นี่หนูจะสั่งหนูจะสั่งอันนี้นะ
ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวขี้วัว ขี้เถ้า ขี้เถ้าแกบเผา
แต่เป็นแห้งหรือยังโอเค thank you
อ่า หนึ่ง อ้าว อ่ะ เด็กอยากใส่ให้ใส่ไปเลย คนละกระถางไปเลย
หนูอยากหนูอยากปลูกกับป้าดี
อันนี้ปลูกไม่ได้ อันนี้มีหนาม อันนี้พันธุ์อะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้นะว่าอะไร เขาบอกมาเหมือนกันแต่จำไม่ได้ชื่ออะไร เดี๋ยวเรามาปลูกกันก่อน
มามาช่วย
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไป ไป ไปดูชื่อ นะ ว่ามันชื่อต้นอะไรเนาะ
เลย แล้วนี่ด้วยล่ะ
ต้นเขายังเล็กอยู
เอานี่ล่ะทำให้หน่อยก็เลยเลยไปบาง
่ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาดินออกบ้างก่อน เพราะว่าดินเขาเยอะอยู่
ที่รดน้ำแล้วนะ
อ่ะ คนนั้นอยากรดน้ำซะแล้ว
หนูขอช่วย
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ก็
อยู่เฉย อยู่เฉย อ้าย ต้องเอาดินเก่าเข้าไปด้วยนะ อ่ะ
เออช่วยดีดีพอดีหนูจะไปวางตรงไหน
เดี๋ยวเราเอาดินนี้ใส่ด้วยก่อนนะคะ เด็กๆ
หนูขอเอาไป วางตรงไหน
วางแถว แถวหน้าบ้านนั่นแหละ เราจะได้รดน้ำได้
หนูจะวางได้ไหม
ได้
วางตรงไหน
เดี๋ยวนั่งให้เรียบร้อย เดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นลูก อ่า เสร็จแล้วหนึ่งต้น
หนูขอเป็นคนหยิบ
อ่า ตักก่อน อันนี้นะคะ อันนี้ใหญ่อยู่ ปลูกลึกขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวใส่ดินอีกหน่อยดีกว่าเนาะ
แล้วแล้วนะรถต้นไหนน่ะ
เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวหนูไปล้างเท้าก่อนฮะ
อันนี้ต้นนึงนะต้นที่สอง นี่นะคะก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะอีกต้นหนึ่งนะคะอีกสีหนึ่ง นี่อันนี้อันนี้ที่ดูต้นจริงเขานะปลายเขาอะจะเป็นสีชมพูและสวยมากเลย อ่า เขาให้มาสีนี้อีกสี ดินของเราก็แบบ ไม่ค่อยละเอียดมากนะเพราะว่า อ่าพรวนนี่ อ่า อ่ะเด็กมาก่อกวนอะไรฝนลงเม็ดเข้าบ้านลูก อ่า สามต้น นี่ สวยงามไหมว่าใส่กระถางแล้วดูสวยเนาะ ได้แล้วสับประรดสี โอเค เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน นี่เราก็เสร็จแล้วนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า เดี๋ยวเรารดน้ำก่อน อืม นี่